เดี๋ยวเพิ่มแป๊บหนึ่งนะ สีผึ้ง
เป็นยังอ่ะ
ได้ของแถมด้วย
เป็นยังมาว่าเลยบอก
สอเสือ โอ้ยคนเบื้องหลายแท้ว่ามือนี้สงสัยจะมาจ้องเอารัฐบาล ฝากป้าป้าแม่แม่ด้วยนะ ปล่อยจริงเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สีผึ้งมนตานาคราช สีผึ้ง ร้อนจริง ของอาจารย์โน้นเอาไปใช้บอกเลยปังแน่นอน มีทั้งหมด200ตลับ แถมด้วยนะครับแถมของเด้อ ส่งฟรี ค่าส่งไม่มีนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ อุ้ยจะ8จะ900คนดูแล้วใครอยากได้สีผึ้งนะเดี๋ยวจะบอกเอาไปใช้แล้วแถมด้วยวันเนี้ย แถม อ๋อขอดูกำไรหน่อยได้เลยพี่คิดถึงผมเหรอคิดถึงข้าไม่เอกไม่ได้หลายวันพี่ไปไหนมา เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงครับ สีผึ้งนี่จะบอกสีผึ้งใช้ยังไงสีผึ้งเนี่ย มันเป็นสีผึ้งที่ปลุกเสกมาแล้วของอาจารย์โนชินุก็คือวน ทา วนจากซ้าย ไปขวา3รอบ วนนะ วน1 2 3แล้วก็ท่องว่านะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทาเย็นดียะเอ็นดู ขอให้ ค้าขายเฮงเฮงปังปังขอให้เจ้านาย รักเจ้านายหลงอันนี้เรื่องจริงนะ เนี่ยเขาบอกว่าสีผึ้งใช้ดีค่ะเอฟเยอะๆนะคะหมดแล้วหมดเลย แถมวันเนี้ย สีผึ้งรหัสสอเสือ99แต่พี่ต้องรอนะเพราะว่าผมไม่ได้อยู่บ้าน
บอกเลยวันนี้สำหรับใครเอฟของ
เราจะกลับมาน่าจะส่งไม่เกินวันที่25 26ประมาณนั้น สีผึ้งเอาดูแล้วก็อย่าลืมบ้านขุนแผนด้วยนะเดี๋ยวจะแจกดาวแล้ว สีผึ้งเนี่ยแถมนี่องค์หนึ่งวันนี้ อันนี้เรามีเยอะเนาะ
ไม่เยอะเท่าไหร่นะ
มีเป็นถุงละฮะ
ไหน
นี่เยอะ
เยอะอยู่
ไม่เยอะ
เยอะ ไม่เยอะไงอีกเห็นอยู่ใต้เนี้ย
ไม่เยอะแล้ว เอาไปแจกเขาเหลือน้อยแล้ว
เอา เยอะ
อันนี้เนี่ยอันนี้ใช่ป่ะ เนี่ยตรงนี้เนี่ย
ไม่มันไม่เหลือมันอยู่ตรงนี้ เอกเห็น
หมดแล้ว
สอเสือ99 299ส่งฟรีแถมองค์ปู่ให้1องค์299แถมปู่ให้องค์หนึ่ง
โอ้ย
จบ
ไปรอนึก
ปู่มีเยอะปู่มีแต่ว่าปู่ขอคะสีไปให้นะครับ
จะเข้าแล้ว
เลือกสีไม่ได้
ปู่ผมขอคะสีไปให้นะ มาทีนี้จะปล่อยดาวจะปล่อยตัวเด่นรัฐบาลแล้ว เอาเมื่อกี้พี่คนนั้นบอกว่าขอดูกำไรเอาดู สอเสือ99พี่ มีแค่200ตลับนะแล้วแถมปู่ให้องค์หนึ่งปู่จะมีทั้งหมด7สีปู่เนี่ย นี่กำไรพี่อันนี้จะเป็นกำไรปู่ย่าจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ได้เข้าห้องครับ699รหัสกไก่699เดี๋ยวให้แล้วก็ลือแถมอันนี้ให้นะสีผึ้งนะครับ1องค์นี่อันนี้สีขาวนี่สีม่วงแล้วแต่เขาจะไหนอันนี้จะเป็นปู่ย่าส่วนอันนี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณ รหัสททหาร699ได้699ส่งฟรีเข้าห้องฟรีนะครับ อันนี้ก็เป็นกอไก่699โอ้ยสีผึ้ง FD จัด6สีผึ้ง299ส่งฟรีนะครับ แต่พี่ฟังผมนะ คือ ผมจะมาส่งหลังจากที่ผมกลับมา เพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้พรุ่งนี้เช้าผมก็จะต้องไปงานกฐินชัยภูมิน่าจะกลับประมาณ คือไม่
105 วัน
25 26ไม่เกิน27เนาะได้ปะ
ไม่เกิน
ไม่เกิน 27
25 25 24 24น่าจะถึงแล้ว
25 26เนี่ยแหละเดี๋ยวกลับมาส่ง
นอกจาก
ไม่เกิน1
เราจะ
อาทิตย์ถึงจะได้เอาไปนี้แล้วกัน
ไม่ว่าจะไปแวะ
F เลย เดี๋ยวขอ
ภูทับเบิก
อ่ะพร้อมหรือยัง
ไปแวะเขาค้อ
ใครพร้อมกดหัวใจมาจะแจกดาวจะบอกรัฐบาลแล้ว เอาแบบนี้แล้วกันถ้าเกิดว่าจี้มันไม่พอเดี๋ยวก็จะแถมไปให้เป็นวัตถุมงคลให้ชิ้นหนึ่งไป แต่ปลุกเสกหมดแล้วนะนี่จะเป็นปู่ก็ดี เป็นจี้ปู่ก็ดี หรือจะได้เป็นเบี้ยแก้เนี่ยโอ้โห ปังสุด โอ้ยเยอะ ก็เอกบอกแล้วว่าเยอะ
ก็บอกว่ามี
เยอะมาก จี้ปู่อ่ะมีทั้งหมด7สี พี่ฉัดดึงไม้ออกมาให้เองเลย อันนี้เท่าไหร่200
สองอัน
เราปล่อยเท่าไหร่ปล่อย
ก็
วันนั้นปล่อยเท่าไหร่จำไม่ได้
เป็น อีก
ปล่อยราคาเดิมแหละวันนั้นที่
699กับกำไร
อ่ะ
799กับกำไร
วันนี้ มีอีก2ชิ้น
ไม่อีกตะกี้เอกปล่อยไปชิ้นหนึ่งใช่ไหม หรือว่า ยังไม่ได้ปล่อย
ยังไม่ได้ปล่อย เอาพี่ดูนะเดี๋ยวผมจะให้พี่ อย่าลืมจิ้มลิงก์ข้างล่างให้ผมด้วยนะครับ สีผึ้งรหัสสอเสือ99 อุ้ยสีพึ่งไป25กระปุกแล้วอ่ะ ไม่มีค่าส่งนะครับ ของเราอ่ะส่งฟรี
กรอบรูป
ไม่มีค่าส่ง
กรอบรูปวันนั้น6ชุดเขาเอฟหมดแต่รู้สึกว่าจ่าย โอนไม่หมด มันเลยเหลือ
ใช่ไหม เดี๋ยวไปลงดาวให้ในกลุ่มแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะให้แคปแล้วจะบอกตัวเด่นใครไม่ออกมาดูเนี่ยถือว่าคุณพลาดมากเลยนะจริงๆพี่ ผมว่าคุณพี่พลาดมากเลยนะเพราะผมจะบอกตัวเด่นรัฐบาล แม่แม่ จะเอาไปใส่ YouTube นะก็ใส่ให้ได้ใส่ให้ด้วยนะใส่ YouTube ใส่เครดิตให้ด้วยว่าไม้เอกเลขนาคา89นะครับ เบี้ยแก้บูชาเท่าไหร่ เดี๋ยวดูก่อนนะมันมีรหัสหรือเปล่า เบี้ยแก้มันไม่มีรหัสไงพี่ จะปล่อยแล้วครับจะปล่อยดาวก่อน แล้วก็จะปล่อยตัวเด่นรัฐบาลแล้วก็ปล่อยให้หางหนึ่ง
เบี้ยแก้มีทูบให้ด้วยหนึ่ง
เบี้ยแก้แถมทูบแท่งหนึ่งคำว่าบก <laughs> บกบกบก พูดถึงพูดสีพึ่งอีกรอบหนึ่งนะแล้วก็แนะนำเสริมดวงค่ะ
โทรศัพท์ยายเอาไหนชาร์จให้
ศูนย์ แล้วก็ศูนย์ <laughs> อ่ะใครอยากรู้ผมให้ตัวเดียวแล้วรีบไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ หาซื้อลอตเตอรี่ไว้งวดเนี้ยรัฐบาลน่าจะมีศูนย์อีก ส่งคำขอไป
ชาร์จโทรศัพท์ให้แม่ที่เดี๋ยวจะให้
เอารัฐบาลงวดนี้ศูนย์ ต้องมีศูนย์งวดเนี้ยไม่รู้อยู่ไหน
จ๋าเอ๋ ตอนนี้กำลังอยู่กทมค่ะ
เพจไม่แจ้งเตือนครับ
ทุกคนเสริมดวงเถอะเชื่อฉัน เลขฉันเข้าทุกวันเพราะว่าฉันไปไหว้ครูกับอาจารย์โน้ตแล้วก็พี่เอก
จริง เนี่ยวันนี้นอยแตกลาวแตกเนี่ยโอ้โหปังตั้งแต่
เออ
ปังทั้งวันเลยวันเนี้ย เดี๋ยวให้ไม่ไหวก็พักผ่อน
ทุกคนแต่พี่เอกเขาเอาบุญมาเยอะนะเพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะเดินทาง
ใช่เวลาผมจะไปหาปู่หรือว่าจะไปเอาไปทำบุญใหญ่นะเลขจะเข้าตลอดเลยแล้วพรุ่งนี้นะจะให้ตามทะเบียนรถผมบอกเลยปัง
เออจริง
อันนี้ดาวครับ พรุ่งนี้บอกเลยตามทะเบียนรถ
แล้วเห็ นสองรอบแล้วนะพี่
เอาอยากรู้ใครกดหัวใจมาจะบอกแล้วเนี่ย
เออทุกคนรู้จัก
คนหายไปประมาณ 4,000 ให้ตัวเดียวเลย
ทุกคน
ผมว่ามันย้อนเอาเถอะ แล้วผมว่างวดนี้มีศูนย์อีกเพราะว่าเลขกำลังวันมีศูนย์มี3มี5หวยออกวันอังคารแล้วสูตรมันนะบอกเลยแต่บอกอันนี้บอกเลยนะว่า ไม่ได้แบบมาให้แบบทิปๆให้ไม่ได้สับขาหลอกให้จริงๆเพราะว่า <coughs> นั่งคำนวณแล้วครับงวดนี้ได้เด่นศูนย์แต่อีกตัวหนึ่งยังไม่บอก เด่นศูนย์งวดเนี้ยมีศูนย์
แม่ลุงตาจะปิดเหมือนกันนะทุกคน ทุกคนรัฐบาลไทยตามพี่เอกเถอะ นะพี่เอกเก่ง แม่ลุงอะเฉียด
ไปซื้อลอตเตอรี่ซื้อให้ทัน ต้องให้อาจารย์ร้องเพลงถวายปู่และเต้นด้วยเลขจะได้ปัง
โอ้โห
ผมเหรอ
เสียงจะมีไหมถ้าร้องเพลงหลายเพลง
แค่ท่องณชาลิติก็จึ้งมากใช่ครับณชาลิติ คนนี้ก็ขอดาวแล้ว ฟังนะ ไม่รู้ว่าศูนย์บนศูนย์ล่างเก็บไว้ก่อนแต่งวดเนี้ยให้เม็ดเดียวให้ตัวเดียวเลย ระวังนะบอกเลยว่าระวังย้อน07เม็ดเดียวไปซื้อลอตเตอรี่0770ใครดูอยู่นี่ถือว่าโชคดี
พี่เอก พี่เอก
ฮะ
หนูเขียน70กันหนูเขียนให้มึงเลยกูบอกว่าผีบอก07ว่าซั่นมันบอกมามันมา 06
ผมว่ามันย้อนงวดเนี้ย07เนี่ยผมว่ามันย้อน
เออพี่มันถึงว่ามันย้อน
แล้วผมว่ามันต้องมีศูนย์อีกงวดเนี้ย
ใช่
07
มันออกขี้หลายแห้ง
ไปซื้อครับ เสียงค่อยหมดพลังแล้ว
เหนื่อยแล้วโหให้เลขเข้าตั้งหลายวัน
5 ทุ่มแล้วเนี่ย นี่สามรัฐก็เข้านี่สามรัฐนี่เข้าอีกแล้วนี่สามรัฐนี่
เออ
รอดตายแล้วนี่